พี่ไปกัน
ไปคันนี้เนี่ยจบแคปอะนะ
มาแล้วน้อง Disme พี่มีภารกิจให้ทำ
ครับ
เก็บรถแล้วเก็บมอเตอร์ไซค์ป๊อกๆก่อน
ไปโจเค
นี่แหละไปคันนี้นั่งสามนั่งสี่คนไปด้วยกันพร้อมกัน
พี่อย่าบอกนะพี่ฟูดแพนด้าคือคนนี้
ใช่พี่ฟูดแพนด้า
ไม่เหมือนฟูดแพนด้าในซากาลี
ไม่เหมือนเหรอ อ่ะ
อ๋อ
จริงๆ
อ๋อหนูเข้าใจแล้วโอเคค่ะ
จะ ฟูดแพนด้า
โอเค
ไม่เหมือนตรงไหนอะ
อ่า
เหมือนไหมฟูดแพนด้าเหมือนไหม
เฮ้ยหนูโอเคครับ
อันเนี้ยผมว่าเป็นแฟนพลอยไง เข้าใจไหม
คือเราชื่อพลอย
ใช่
เอาใจไปยืนมือ
ไม่พี่พลอยไม่ได้นอกใจดิสมีแต่ว่าดิสมีอย่าบอกน้องพลอยนะโอเคปะ
บอก
ห้ามบอกนะโอเคไหม
ไอ้หนูเสื่อมจืด ไอ้หนู
อ่ะ
หนูจะเชื่อมจิตไม่ได้
ขับรถให้
<laughs> หนูจะขับรถด้วยเหรอ
อ่า ใช่อ่ะ
พี่มันอยู่ตอนไหน
ตัวนั่งหน้าตัวนั่งหน้าตัวนั่งหน้า
พี่เชื่อใจ พี่เชื่อใจดิสมีโอเคปะ
หนูก็ขับรถดีตลอดมา
ภารกิจวันนี้ก็คือ น้องดิสมีต้องพาพี่กับ พลอยไปจกแคปหนึ่งอันแล้วก็ปูนสามถุง นี่คือเสร็จภารกิจ
ฮะ จกแคปได้แต่ปูนหนูจมไม่เป็น
ก็แค่กด E
แต่แคปอยู่ตรงไหนนะครับ
จกแคปโดยที่ไม่ต้องปักแผนที่ไปปาลุย
ห้ามปักหมุดนะ
ห้ามปักหมุดด้วยนะ
แต่หนูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
ก็ขับตรงไปก่อน
คือพี่คือพี่ไม่ได้จับแขนนะ
มันอยู่แถวแลนน้ำตาลอ่ะ นี่คือตอนน้องอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็แคปมันจะอยู่ตรงนี้ เปิดแผนที่ดูได้แต่ห้ามปักหมุดอ่ะ
พี่หนูมีอะไรจะบอก
ฮะ
ฮะมันทำไมมันวับ
หนูค้างหนูค้าง
เดี๋ยวแล้วทำไมรถ
อะไรรถจะพังแล้ว
แล้วทำไมรถพังล่ะดิสมี
หนูค้างไม่จืดน่ะ
ทำไม รถมันไม่ดีใช่ป่ะเรียกช่างดีกว่าป่ะ
อาจจะแบบ
ไหนดิสมี เรียกช่างเลยดิสมี
อันนี้ไงพี่ทำให้คนในร่างหนูโกรธนะ
โอ้
คนในร่าง
เขาก็เลยแสดงฤทธิ์
ฮะ
พี่สาวอยู่ในร่างหนู
ไม่คือ
แล้วพังเลย
ฮะ
ไม่แต่ดิสมีก็ต้องแบบว่าห้ามบอกน้องพลอยว่าพี่ไปมีแฟนโอเคไหม
รู้แล้วเนี่ยฤทธิ์ออกมาเลยเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย
แล้วเรียกช่างหรือยัง
ยา
เมื่อกี้เห็นรถจอดอยู่นิ่งๆสักพักพุ่งออกมาแล้วก็พังเลยเหรอ หัวจะปวด
น้องพลอยแผงฤทธิ์น่ะ
หนูเรียกเค้กแล้วนะ
หาโอเค
หนูกำลังจะเรียกแล้วนะ
ไม่พี่เอาผมเรียกไปก่อนให้ละเมื่อกี้
เรียกเลย
หนูไม่ได้เรียกแล้วนะ
ผมมาเรียกแล้ว อันนี้เราเพิ่งผ่านแลนเขียวมานะซ่อมหนึ่งรอบโอเค
ใช่ไหมเอออย่าบอกน้องพลอย
ใช่ หนูไม่เกี่ยว
ไหวไหวไหวน้องนิดมีทำได้ภารกิจนี้ไม่ยากโถ
ค่ะ หนูคิดว่า
เปิด normal ได้นะเปิด normal มันกระซิบมันใกล้ไปอะไม่ได้ยิน
อันนี้หนูเปิดกระซิบเหรอ
น่าจะใช่ป่ะลองเช็คเป็น normal หน่อย บีไปไหนบีมันนี่ดิ
อันนี้หนูพูด normal
เดี๋ยวไปเปลี่ยนผมก่อนได้ไหม
โอเค
เดี๋ยวไปเปลี่ยนผมอะไรเงี้ย
ฮะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนทรงผม
เปลี่ยนทรงผมกลางภารกิจเลยเหรอ
ใช่
ไม่อย่าให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยวันหลังก็เปลี่ยนทรงใหม่ก็ได้
หรือ
หรือไม่แบบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก่อนจะไปฟาร์มด้วยกันค่อยเปลี่ยนก็ได้ใช่ปะ
หน้าตาคุ้นจังเลย อ่า โอเค
อันนี้มันเริ่มสตาร์ทมาแล้วไงบี
ดิสมีเป็นคนทำ
ช่างกระเป๋า88ครับลูกค้ามีแก๊งไหมครับ
ลูกมีแกงครับมีแกง
เดี๋ยวจ่าย
โชว์บัตรแก๊งให้ช่างด้วยครับ
88ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ครับ
900ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่คืนนะครับ
เชื่อมเลยได้ไหมครับนี่
ขาด100ครับ
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้
ขอบคุณครับ
ดิสมีว่าวันนี้เสียงชีล่าเขาดุดุปะ น้องแขนไปแล้ว น้องพลอยแผงฤทธิ์
ทำไมอ่ะอันนี้คือแคสจริงเหรอ
ใต้น้องแคทแต่แล้ว
โอเค
น่าจะโดนกระชาก
เรียบร้อยค่ะขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ